ครับตั้งตอนช่วงสายวันนี้นะแล้ววันนี้ก็ผมทราบว่า ทางหน่วยทหารในพื้นที่ได้มีการพูดคุยกันว่าจะทำยังไง การยิงจะจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก็จะรอดูใน ในช่วงบ่ายวันนี้แล้วคืนวันนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีอะไรก็ วันพรุ่งนี้ก็คงจะหาทางที่จะ พูดคุยระดับพื้นที่ในระดับพื้นที่การรบข้างหน้าได้เลย นะก็รอดูก็แล้วกันนะว่าคราวนี้มีการพูดคุยกันแล้วกับเราฐาน แม่ทัพเรากับแม่ทัพฝ่ายกัมพูชานะครับ
แนวโน้มมันน่าจะไปในทางที่ดีไหมครับท่านฮะน่าไป
ก็ทุกคนก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับแนวโน้มไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะใครก็ตาม ก็อยากให้มันเป็นแนวโน้มอย่างนั้นไม่มีใครอยากให้มีการสู้รบหรือว่าใครอยากมี ไม่มีใครอยากหรอกนะฮะ ผมพูดไปกี่ครั้งแล้วว่าการสู้รบเนี่ยมันมันกระทำได้ ในขอบเขตที่มันควรจะกระทำนะครับถ้าท่านจะทำสงครามกันมันก็ต้องเป็นการหารือกันมี รัฐสภามีผมไม่หมายความว่าผมจะไปทำสงคราม ท่านก็เอาความหมายผมไปตีความอีกแบบนึงอีกว่าผมจะไปยึดประเทศโน้นประเทศนี้ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าจะต้องมีการสู้รบโดยใช้กำลังข้ามเขตแดนกันมาเนี่ย มันต้องเป็นการสั่งการที่ชัดเจนแล้วก็ผมคิดว่า ผมจะอธิบายต่อก็เผอิญว่าไม่ได้อธิบายผมก็อยากอธิบายต่อว่าแล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนเขาทำหรอกครับผมคิดว่าแต่รัฐบาลที่เก่งๆที่ไหนมามันก็ไม่กล้าทำหรอก เพราะมันสถานการณ์มันยังไปไม่ถึงตรงนั้นอยู่ แล้วท่านจะลากไปถึงนั้นมันเป็นไปไม่ได้ผมก็บอกให้ฟังว่าถ้าจะให้ทหารทำเนี่ยมันทำได้ ต้องมีก็ต้องมีความรับผิดชอบมีการไตร่กรองไตร่ตรองใคร่ครวญกันให้ดี นะความหมายของผมคืออย่างนั้นถ้าคือถ้าท่านไปพูดว่าเออผมบอกว่าถ้าไปสั่งเช้าแล้วยึดได้เย็นผมความหมายผมคือบริเวณที่มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ นะถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าต่างฝ่ายต่างรบปะทะกันเนี่ยมันก็ต้องมีการ แย่งยึดพื้นที่หรือผลักดันกันออกไปนั้นอย่างเงี้ยทหารเรายอมไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะต้องไป ยึดดินแดนกันเนี่ยไล่กันออกไป แล้วเข้าไปรุกเข้าไปมันมันทำไม่ได้หรอกครับมันมีกติกาอยู่ แล้วก็ไม่ใช่ผมที่ผมยืนยันเพราะว่า ก็มีหลายๆกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็บอกว่าทหารทำอะไรแบบ อะไรล่ะไม่กล้าไม่ใช้ความไม่กล้านะเอาง่ายๆไอ้อันที่สองก็ขัดแย้งกับรัฐบาล อันที่สามก็เออเนี่ย ไม่มีความพร้อม สรุปว่าเราจะรบกับประเทศอื่นเขาได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ยถ้าประเทศไทยเนี่ยยัง ยังพูดกันไม่รู้ภาษาพูดกันคนละภาษาเนี่ยมันจะไปได้ไหม การตรวจความรบกองพลราบที่สองกองพลมาที่สองเมื่อวันก่อนเนี่ย ผมให้เขาตรวจความรบเพราะอะไร เพราะอะไรรู้ยัง รู้ยัง ไปปฏิวัติเหรอ ถ้าผมไม่ตรวจมันก่อนแล้วไอ้เมื่อวันเมื่อวันซืนที่ผ่านมากำลังมันจะขึ้นไปได้ยังไงผมอยากจะรู้นะ มันต้องมีเหตุมีผลที่ นะคุณจะทำอะไรคุณจะพูดอะไรคุณจะถ่ายทอดคุณต้องมีเหตุมีผลถ้าคุณมองแล้วมันเหตุการณ์ที่ผมพูดไปแล้วเออมันน่าสงสัยนะผบ.พูดเป็นคลุมเครือว่ามันพูดแล้วจะทำให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันพูดเหมือนกับคุณต้องการให้มันแรงขึ้นผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็เลยต้องบอกว่าไอ้ท่านจะมาแรงมันไม่มีปัญหาหรอกทหารไทยมันพร้อม กองทัพบกก็พร้อมกองทัพทุกกองทัพพร้อมหมดอะ ที่จะทำหน้าที่รักษาอธิปไตยแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องขนาดนั้น แต่ผมก็ยืนยันว่าผมจะไม่ยอมให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมายึดดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยไว้ได้ ท่านก็ไปพูดบอกว่าอ้าวแล้ว เอ็ม โอ ยู ล่ะอ้าวก็ เอ็ม โอ ยู ก็ เอ็ม โอ ยู ไงล่ะ มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ มันผมไม่มันน่าจะเกี่ยวกันเลยพื้นที่ตรงไหนที่มีกติกาสัญญาก็ไปเอาว่ากันก็หยุดกันที่แล้วมาพูดกันที่มันจะเอาไง แต่ตรงไหนที่ไม่ใช่เอาเข้ามาก็ก็ก็รบกันไป การรบมีอยู่สองอย่างคือการรบที่เป็นเป็นการรบในสงครามจำกัดคือในพื้นที่จำกัด เราจำกัดให้มันเล็กที่สุดที่มีการสูญเสียน้อยที่สุดแต่วันนี้มันมีการสูญเสียโดยประชาชนด้วยเราก็ไม่ยอมเราก็ยอมรับไม่ได้เราก็มีการโต้ตอบไป ไปมาก ผมพูดมากก็หาว่าอะไรไอ้พูดว่าไงโบ คำพูดพวกนี้ผมบอกว่าเบื่อ ขอร้องไม่พูดได้ไหม ผมให้กาไปหมดแล้วเดี๋ยวนะว่าคอลัมน์ไหนเขียนในคำพวกนี้ มันไม่ได้ นะมันเขียนมันทำแต่ให้เกิดความไม่เข้าใจทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น วันนี้ประเทศไทยมันต้องรวมกันให้ได้ ทหารรบอยู่มีบาดเจ็บสูญเสีย ท่านก็บอกว่าสู้เขาไม่ได้ รบมันก็ต้องมีเจ็บมีตาย รบแล้วไม่เจ็บไม่ตายมันไม่มีหรอกครับกระสุนมันไม่เลือกได้แต่มันจะไม่โดน มันหนีทันไม่ทันมันก็แล้วแต่ นะเพราะนั้นเข้าใจหน่อย ไม่เคยแล้วครับผมก็มีชีวิตอยู่ในราชการมาสามสิบห้าปีมั้งสามสิบเกือบสี่สิบปีสามสิบห้าปี ไม่เคยต้องมาอธิบายยุทธวิธีกันมากมายขนาดนี้ผมไม่เข้าใจว่าวันนี้คนไทยมันรบเก่งขึ้นหรือว่าไง ที่ผ่านมาผมจะไม่เคยแพ้ใครไม่เห็นกองทัพบกคนไปแพ้ใครที่ไหนเนี่ยเนี่ย แล้วพูดกันอยู่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเอาแทนที่จะเอากำลังมารบกัมพูชาเอามาตรวจพร้อมรบ เตรียมปฏิวัติ เออมันเอาสมองอะไรคิดกันเนี่ยผมไม่เข้าใจวันที่สามสิบใครจะปฏิวัติ ใครตอบมาดิ ถ้าไม่มีแล้วใครพูดแล้วใครเขียน คือคือคือผมบางทีผมก็ต้องไม่ใช่ผมมีอารมณ์นะแต่ผมพยายามจะอธิบายให้สังคม ไม่ใช่ผมอยากจะพูดพอผมพูดอธิบายท่านก็บอกว่าผบ.ทบ.จ้อเออ เนี่ยมันก็โดนมาตลอดอ่ะผบ.ทบ.คนเก่าก็โดนแบบเนี้ย พอผมไม่พูดด้วยก็อ่ะผบ.ทบ.โกรธ ทำไมเราไม่เอามาช่วยกันนะไม่ช่วยกันทำความเข้าใจ เรื่องแรกเรื่องชายแดนเขมรสรุป เราจะรักษาอธิปไตยตามขอบ กรอบเขตกรอบที่กำหนด ที่เรามีอยู่นะครับอธิปไตยทุกตารางนิ้วอะที่เป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย รักษา ยืนหยัดไม่มีใครจะมาลุกได้ ถ้าลุกก็หมายว่าทหารคนสุดท้ายมันตายหมดแล้ว อันที่สองก็คือว่าขณะที่สถานการณ์มันค่อนข้างจะ น่าจะคลี่คลายทางที่ดีขึ้นที่ผ่านมานั้นมันพูดคุยกันไม่ได้ นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้คุยกับเราเราจะคุยเขาก็ไม่คุย นะวันนี้เขาก็เขาก็อยากจะคุยด้วยก็เอาเขาคุย ก็จะทดลองดูว่าวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้เช้ามันจะเป็นยังไงถ้ามันดีขึ้นมันก็น่าจะมันน่าจะประชาชนก็น่าจะปลอดภัย ไอ้ที่ผมห่วงอ่ะไม่ใช่ห่วงทหารอย่างเดียวผมห่วงประชาชน นะประชาชนที่ที่บาดเจ็บเดือดร้อน อพยพสี่ห้าหมื่นคนเนี่ยไอ้น่าเดือดร้อนเขาเป็นชาวบ้าน ทหารบาดเจ็บสูญเสียก็เป็น เป็นประชาชนเหมือนกัน มันไม่มีอะไรดีเลย นะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าเขมรเนี่ยพูดกันให้ได้ว่าเรา เราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดและกองทัพไทยไม่ได้เป็นรองใคร ไม่ได้ไปข่มขวัญใครไม่ได้ไปลุกรานใครไม่ได้ไปรับใครเอางี้สรุปนะชายแดนจบ แล้วมีอะไรเดี๋ยวโฆษกทบแถลงมา